พี่โน้ตทำอะไรคะ คันนี้หนู QC เสร็จหมดแล้วนะ
คันนี้เขาติดกันรอยกับเราแล้วเนี่ย
เขาติดแค่ข้างหน้าค่ะพี่
พี่โน้ตจำได้ว่าคันนี้ติดกับเรา
ใช่เขาติดกับเราแค่ด้านหน้าค่ะ
อันนี้งานเราใช่ไหม ติดกับเราอ๋อแนวปะทะก็ว่าอยู่เฮ้ยแล้วข้างในอะทำไมมันเละอย่างนั้นน่ะ
เซตแนวปะทะ ข้างในเขาไม่ได้ติดกับเรานะคะ
นี่ไง เราติดเราเฮ้ย ทำไมแบบมันอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้ติดกับเราค่ะพี่คันนี้เขาทักมาถามอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้ติดไม่รู้เขาไปติดที่ไหนมา
เอาเหรอ แสดงว่าราคาของเราสูงแล้วลูกค้าไม่อยากติดกับเราหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
แต่ว่างานอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะดูดิ มันพองหมดเลยเนี่ยแล้วฟิล์มก็เลยเนี่ยดูตามนิ้วดิงานของเราอย่างเงี้ยไม่มีนะ อย่างเงี้ยไม่มีเลยแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะโอ้ยมันทั้งคันเลยนี่ว่าเนี่ยตรงนี้ก็มีหมดเลยเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้ก็มีมันล้ำปกติอย่างเงี้ยแบบเราจะต้องเป๊ะถ้าไม่เป๊ะเราก็จะมีการเล็มเก็บให้แต่เนี้ยคือแบบมันเลยหมดเลยแล้วมันก็จะเป็นฝุ่นแล้วมันก็ไม่สวย
เขาน่าจะซื้อมาติดเองหรือไปติดร้านอื่นมาหรือเปล่าคะพี่
พี่โน้ตไม่แน่ใจว่ะแต่เนี่ยคือข้อเสีย ของเวลาแบบว่าแบบไปติดร้านที่ไม่ชำนาญอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะเลยแล้วมันจะเป็นฝุ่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 นอะไรอย่างเงี้ยมันขอบขอบเด้งเด้งแบบไม่ตรงเห็นไหมแบบตรงนี้กุดกุดไปเลยตรงนี้ไม่มีฟิล์มเนี่ยเห็นไหมมีแค่ตรงนี้มันไม่พับลงมา พี่โน้ตไม่แน่ใจแบบในอินเทอร์เน็ตอ่ะบางทีไปซื้อมาถูกๆอ่ะไปติดเองอ่ะแบบมันก็ไม่พอดีแล้วเวลาแบบไม่พอดีเนี่ยมันก็ต้องมีการใช้คัตเตอร์เล็มหรือเอาเข้าไปตัดใหม่วัดใหม่แก้ใหม่ตัดใหม่อย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดบางทีไปให้ร้านติดแต่ถ้าร้านนั้นอ่ะมันไม่มีเครื่องตัดอ่ะเขาก็สั่งมาติดมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็ต้องตามสภาพบางที ของถูกและดีมันไม่มีหรอกมันมีแต่ของดีราคาสมเหตุสมผลก็นึกว่างานตัวเองทำอย่างนี้จะด่าช่างให้หน่อย
อืมไม่ใช่ค่ะพี่ <laughs> งานเราปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้แน่นอนค่ะ
อ่ะ อันนี้แจ้งลูกค้าได้เลยเสร็จแล้ว
โอเคค่ะ
เนี่ย